อ่ะสิไปแล้วนี่ล่ะ ไป งอยแหละไป เบิ่งพี่น้อยก็มีเงินเนาะอยู่บ่เด้
ตอบว่าดอก
ผู้หนึ่งเท่าเด้อ หืม
ใส่ยาดมไปเลยว่ะ
เอานี่
ใจ
ไปเบี่ยงเครื่องเด้อ
เรียกได้ปะเนี่ย
เอากะทักทายสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยถ้าบางน้องเพิ่นสิไปห้องร่ำห้องเรียนบาทนี่เนาะ อ่ะโหเพิ่นเด้อ ลืมเอาของดีอย่างหนึ่งให้ <laughs> มีรวนซื้ออยู่ทางแวงปิ้งไก่ใหญ่พุ่นแหล้วอย่างนี้
ปิ่งไก่ซิง
เอาข้าวกำข้าวเคี้ยวข้าวแดมาให้มื้อนี้เออเอานี่ล่ะก็ได้ถุงเด้อ อ่า หรือว่าสีบ่คือกันได้บ่มักอีก
เอาตัวนี้
เอาสบายดีทั้งแม่ตู้พู้
อ่าสบายด
เอี อโตแม่ตู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วล่ะบ่เนาะ
โดย
หายอีนี่
หืม เอาข้าวเคี้ยวหรือสิเอาข้าวแหล่ กินเบิดอยู่บ่คนละถุง
บ่เบิด
บ่เบิดซ้ำ อืมให้แม่ย่า เอาไปใส่ก่อนแม่นวลคือบ่เห็นเอา
อยู่หลังบ้าน
โอ้ยอยู่หลังบ้าน มันเข้าโรงเรียนแล้วบ่อีหล่ะฮะ
ยังนะ
สิบสองโมงสี่สิบเอ็ดได้
เด็กจะพาไปได้ ไปหาโจรทำบุ
ดูไปลิ้นบ่
บุดูเสือเบิ่งแม่เสือนะ
ไปผับเจีย
อ
ภาพเพชรืย่างเจีย
ม
เอานายระบอก
อัน เป็นไรเตงว่าผ่านบ่เออเบิ่งก่อน
อืม ไปเบิ่งลานแสลงเมื่อวานนี่ก็อ่า
ไปเบิ่งหน่อยเดียวนะผมผู้พาไปหันจากเมื่อก่อนตัวเองแนมเบิ่งหัวตัวเองก็ได้แสดงไปแต่หัวก็ดอกอ่ะ
อืม <laughs>
อันนี้อันนี้
ตุ้ยๆก็แนมเบิ่งตัวเองแหละ
อืม
อืม
พอแรง
อ่ะสิไปแล้วนี่ล่ะ ไป งอยแหละไป เบิ่งพี่น้อยก็มีเงินเนาะอยู่บ่เด้
ตอบว่าดอก
ผู้หนึ่งเท่าเด้อ หืม
เอาอยู่ว่าเอาอยู่ถึงมัน ว่านี่ไปตลาดให้ตัวเอง เอาเงินให้ค่านั่นเด็กค่ามัน
อืม
ก็ตัวเองถือไป เสียบ่ไปมาเบิ่งใครบ่แม่แอบมาเห็น
ปันกันเด้อ
เอาลายลายเอาลายลายเดี๋ยวมีหมูลายจากเฮาก็ลาย
อืม ไปโรงเรียน
หมูเลยยกหัว ยกเฮา
หาเงินให้ก่อนเด้อพี่น้อยก็
ไปมาจะเกินหมูกระโจมเอาไปเขาปางเขาปโลมาจะปาง ใส่ยาดมไปเลยว่ะ
เอานี่
ใจ
ไปเบี่ยงเครื่องเด้อ
เรียกได้ปะเนี่ย
นี่มันก็ซื้อไปนี่
อืมเอาปันเงินกัน
เสือมึงเห็ดยังเลยนะโอ้ หอนหัวสิแตกผมเสือสองสันสามสัน มันก็หาแต่เห็ดฉงมันนี่ก็เห็ดเท
พอบ่
มึงเท่าไรเลยมึงหาหกเจ็ด
เอาไป
หืม
กูได้สี่พันโห
เงิน
<laughs>
โอ้ได้สะ
หาพัน
แบ่งให้ถือกันแบ่งถือกัน
โอ้ได้ไรไปไหน
ฮะ หนึ่ง
เออ
หลอดเด้
สองสามสี่
สำคัญสำคัญ
ที่นั่นได้ตอนอีกมึงเอาเจ็ดพัน
ยังติกันว่าเจ็ดพัน
<laughs>
เจ็ดไม่ใช่มันหอดหกบ่ได้จัง
มาเที่ยงนี่ได้จังเจ้านอนที่บ่มีคน
เอาไปไปไปห้ามเฮียน
ไปโรงเรียนก็ได้เมนวลสบายดี
โดยไปไป
โรงเรียนก็ได้เมนวล
เอาไป
จะได้บัตรใช่ไหม
<laughs>
ปรินลายเลย นะครูว่าแต่เชียได้นะครูว่า
เฮ้ ยเนาะ
หลอด
แดดซ้ำ
หลอด นะครูว่าอันคันติ๊ก
อ่าโตสะอาดเนาะมื้อนี้เนาะ
สะอาดบ่
สะอาดแล้วมื้อนี้
เลย
ถูอีกบ่มื้อนี้
ปัด
ปัดบ่ได้ถู
บริทูผักผ่อนทู
อื ม
ว่าในทูตอนเช้ามันก็มนไม่ได้
มนอีก
มันใครคันใครโตแล้วก็มนได้
เป็นอะไรคือว่ามน
ลมผัดมาที่
อืม
ลมผัดขี้ดินแห่งนี้ห้อยเด็กสองโตแห่งค่ะ ห้อยเด็ก
ยังนอนอยู่พุ่นเหรอวะ
ยังนอนอยู่ผม
อืม
กินจะนอนก็ใช่
เนี่ยเครื่องอันนี้ในแก๊สนี่
เครื่องลูกตุ้งนี่ติ้งอะไรถึงจะหันมันจังโบ
อื
ของมัน
ม
ทุกของจบโอแน่ เป่าไพ่แน่
อืม กะละเนี่ยสับเป็นมวนนะ
อันใด
ในหมอนนะ
เออเจีย
เออ
เด้อเจียสติกเกอร์เลยเอามาวาน
เอาเอามาแต่ไสล่ะ
อันพอเฒ่านั่นเด้มันอันลูกสาวเขาเล่ามันอยู่ในอันบ้านพักเด้
อืม
เก็บมาเวลาเอาตั้งแต่อันไปเอาไปติดรถเพิ่น
เอาไปเฮ็ดหยังเลยสติกเกอร์
จังเลยติดรถขาด
มันมันมันว่าแนวใดมันอ่านว่าแนวใด
จังแล้วบ่เป็นนะ
เอ
ตามก็หน่อยค่าแล้ว
อ แล้วเป็นตู้สิเอามาติดหยังอันนี้
อ่าเอามาติดกระซ้ำนี่ตัวนี้ สามหัว
เอากระซ้ำหัวก็ติดได้บ่จ้ะ
ไม่ติดไปเลย
อืม
นี่ของนี่ ติดกระซ้ำหัวสองกอง
อืม
ยังกระซ้ำใหญ่ติดมันซ้ำอยู่นะ มันก็ติดดีอยู่ด้วยล่ะ
อืม อันนี้พับไว้นี่
โดยว่าสิพับไว้อยู่
มันก็เหนียวอยู่นี่มันบ่ได้เกาะมันก็ใส่น้อยเดียวหนึงเนาะ
โดย ใส่เฮาก็บ่ได้ปูนอน
สาดยางก็นะพับไว้เถื่อให้ปูนี่ปูหัด พับไว้ต่างหาก อืม พากันไปว่านี่ได้กระดาษนี่มา
ก็น้อยเองได้ได้ จุ่มสุโอนได้ของกิน
อืม อืมอืม
กับยังน้ำทงนึงซื้อให้ ซื้อน้ำมะพร้าว
แสดงบ่อนเก่าแน่เนาะ
โดย
อืม ไปเบิ่งลานแสดง
แล้วก็พา โดยเบิ่งหน่อยเดียวนึงนะ
ก็มา
ก็มาก็ทะลองพาไปเฮือนอัน เฮือนป่าเพิ่นเด้อยู่ในเมือง
อืม
อ่าป่าลุงเพิ่นบ่ไข่ ลุงไข่เพิ่นก็เฮ็ดแก่บะหยังไรก็เอา เอาหมูไปให้
อืม
ไปซื้อเอาหมูคืนเด้
เอาหมูหยังอะน่ะ
หมูบะ บะให้เป็นไข่เป็นหยังเศร้านะ
อืม
เพิ่นไปบะไปแก้แก้แล้วก็บัดนี้ก็ซื้อคืน
อืมอืม
หมูนะ เพิ่นก็เอาตับอันนั้นละน้อยละน้อยใส่
อืม
เอาไปแล้วก็บัดสิมากลับบ้านบัดมันร้อนแดดเด้บัดจนบ่ายพุ่นแล้วบัดนี้ ไปไปกินข้าว ไปสิกินข้าวเฮือนเฮือนแม่เฒ่ารอง
อืมอืม
แม่เราก็พันนี้บัดนี้ไปกินเฮือนเสี่ยวเราบัดนี้
อืม อืม
<laughs> เขาแล้วก็มามาเจอเขาในหลานอยู่นี่อิหยังลักสิบนี่บ่อิหยัง ไปจอดอยู่หั่นอีกอยู่ในหบใหม่ในหิมทาง
หึเสียงนี้ก็ไม่ดูอี
ใช่ เสียงรถติ เสียงรถ
อ่ะบ่ได้แม่นอยู่ในเฮือนจ้ะบ่
บ่ ข้างนอกบ่
หึแม่นบ่
บ่ข้างนอกนี่
เอออย่ามาเปิดพัดลมพัดลมไว้ซะดอก
บ่บ่ได้เปิด
อืม อืม เสียงเขาเฮ็ดหยังเนาะ
มันก็เจียใหม่เจียมันเจีย
อ้าหมดโถ
ลายแท้ๆได้บางที
หมดคันบ่นี่
แม่นแหละ
ป้าเป็นสายเลย
หมดนี่แล้วอันจื้อเครื่องปลูกนั่น
อืม
อันจื้อนี่ก็เรื่องหมดจื้อกล้วยก็เรื่อง
ก็เอิ้นมาหมดคันน่ะ
ยังผมมักจื้อจื้อกล้วยก็เรื่องลงบัดนี้
อันนี้มาขังแดดบาดนี้
โดย
โอ้
ลุมลงเลยเนี่ย
ผักตั้งขังแดด
ทางเหตุ
ปู้ยามร้อนก็ร้อนแท้ร้อนว่าเนาะแม่ตู้เนาะ
นั่นแหละยางก็เมื่อยเลย
อื้อ
หอน
ยามหนาวก็หนาวแท้หนาวว่าหนาวจนว่าสะบั้น
ยางออกข้างนอกแห้งหนาว
อืม
จนสั่น
เอาก็บ่มีเวียกด้วยเราก็เนาะ
โดย
ก็ยังไปกลมันบัดนี้น่ะเพิ่นยาจ้างนะบ่กลมัน
คนยังยังสวนนั่นเด้ยังทันคน
อืมได้จักสิบมื้อนะ
ใช้คนหายหม้อไอ้หน่อยเท่าไหร่แสนหา
อืม
ทางคน
อืมจักมื้อ
คนก็สองสามหมื่นไปแล้วคน
โอ้
เพิ่นให้หน่อยเพิ่นลุก
โอ้เพิ่นลบเพิ่นบ่ได้เนาะ
เพิ่นบ่ได้
สองอันนั้นอันนั้นได้เพิ่นน่ะ
อันใด
สองคนเพิ่นเด้
สองคนกับสองคนนี่ก็ได้ห้าสิบบ่
ห้าสิบ <laughs> บ่ฮอดจ้ะอันนั้นเนาะ
นั่นแหละ
อ่าผู้ละห้าสิบบ่ได้
บ่ได้
เพิ่นจมเพิ่นนั่นเด้
เพิ่นลุก
อ่ามันดบเฮ็ดจั่งใด
ลุกเห็นเขาเจ้าคนเมืองมีแต่หัวน้อยๆบ่ได้มีอันงามนะปีของเขาเจ้า
อืม
มันงามแต่ของเขาน้อยนะ
บ่เป็นหัวแหละมันดุบแม่ตู้เอ้ย
นั่นแหละ
ปลูกมันก็ได้
ของเขาน้อยแล้วว่างาม
เฮาเฮ็ดมาแล้วนะเรื่องมันนี่บ่อยากสิเว้าเมื่อย
บัดนี้เราว่าปีนี้ให้สิสิปลูกอ้อยแล้วว่ะ
อืม ปลูกอ้อย ดินเราจักตอนนำนี่
หลายที่ทางทางไปหนองเต่าก็มี
เออ
ตรงนี้ก็สองตอนเอาบอลเป็นลังเรือนใหม่เราก็ซื้อเอาได้
อือๆๆอืม
นี่เขาเจ้าหมางก็ตูบเอาเลย เราก็ซื้อเอาเราเราจะได้ทาง
อือๆ
เราก็ปันดินให้พระเจ้าบัดนี้
อืม
ปันดินให้แล้วก็แบ่งแล้วก็มาซื้อเอาตัวนี้บัดนี้
อืม
แล้วก็ปันไปทางไหนปันไปทางผูกนี่ปันทางไหน แล้วก็มาซื้อตรงมีตุ
อืม
แคมทางได้ปะ
อืม
ที่อาหารเขาว่าปันทางแล้วเขาจะปันทางเลยแคมทาง มีอยู่สองตอน
อืม
ตอนก็ตอนว่าของพวกทางน้องเต่าอีกแล้วบนทางเวเนี่ยทางปั๊มน้ำมันจะอยู่มองใด
เว้าแล้วก็มีเงินก็ซื้อไว้เนาะเราก็ได้
โดย
อืม
คนเรามันบ่เป็นคนที่ถูกให้ตาย
อืมแล้วอยู่สวรรค์นะวะ
แม่น
โอ้
ก็ว่า
หาเสียงปากแล้วคือบ้านโพนสิม
บ่
คนบ้านใด
จักบ่ได้ถามเราเป็น
หรือว่าปากเซ คืออยู่บ่
คือกับเราเสียงมันอยากแหบเราเราเป็นนั่นหัวหน้าตีมวย
คือคือว่าเราถามตอนนั้นคือว่าอยู่ปากเซแม่นบ่
เราเป็นหัวหน้าตีมวยเขา
หัวหน้าตีมวยอ้าวคืออยู่แล้วล่ะคนใหญ่เนาะ
นั่นแหละคนใหญ่เราเราเป็นหัวหน้าเด้
อืม
เป็นบ่
โอ้หัวหน้าคุมงานนั่นค่ายตีมวย
แม่น
อืม
ไอ้ผู้มาตัดไม้น้ำเราเด้
โอ้
เราว่าให้ฟัง
บ่ธรรมดาเด้อซะ
ฟังเสียงก็คืออยู่ได้เลย
บ่
คืออยู่ได้เสียงแล้ว
อืมอ้าวแม่ตู้รู้แล้วบ่ว่าเรามามื้อนี้มีหยังนะ
ยัง
ยัง
โดย
อ่ะบ่ได้ยินบ่กี้นี่
ได้ยินอยู่แมวแมวได้ยินสีว่าสั่น
แว่วๆ
แวว
<laughs> เออ
ได้ยินอยู่เสียงแววแวว
แม่นมื้อนี้คือมาแจ้งข่าวดีเรื่องสีเด้อแม่ตู้เด้อ
โดย
อืมได้สีแล้วบาดนี้
โดย
อ่า
ใจละลายคำบนชูเด้อ
เป็นจั่งใดดีใจอยู่บ่
ดีใจ
อืมได้สีสันแล้วเนาะ
ได้สีสัน
<laughs> เอาล่ะครับถามความรู้สึกแม่ตู้บาดนี้
ครับ
ว่าจะอยากได้สีหยังเอาถามพวกเจ้าของเรือนเบิ่งหั้นนะ
สีสีโอนตินกับสีผ้าได้ไปกว่ากัน
หือ
สีสีสีเอ็นเขียวอ่อนตัวได้ไปกว่ากันสีโอนตินกับสีเขียวอ่อน
สีโอวัลตินกับเขียวอ่อน
โดยตัวได้ไป
รู้แล้วบ่โอวัลตินเป็นแบบไร
โอนตินมันก็สิเหมือนอันนี้แหละ
ฮะ
โอนตินก็สิเหมือนอันนี้แหละ
แบบกะโหลนี้
โดยมันก็สิเหมือนเดียวแหละ
มันบ่ได้คือกันแม่ตู้
บ่คือบ่เป็นอะไร
บ่
เป็นอะไรล่ะบัด
สีออกแบบขุ่นๆไข่ๆ
เออ
<laughs> หรือว่าแม่ตู้อั่นบ่เห็น
บ่และสีโอวัลตินเห็นแต่โอวัลตินเจ้าส่งแล้วในโทรทัศน์นี่เด้
โอ้บ่มันคนละแบบ
หักอ่อนกว่าหันบ่
แม่น
เออ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งแต่มักที่สุดในใจหั้นนะเราอยากถามความรู้สึกจะมักหยัง
ก็ สีผ้าสีเขียวอ่อนนี่ก็งามเขียวอ่อน
อืมเขียวอ่อน
สีเขียวไปต้องกล้วยอ่อนเด้
อืมมักสีเขียวแม่ตู้เนาะ
เป็นก็งาม
อืมเขียวเขียวแบบนั้นแหละผู้ใบไม้ผู้ใดผู้
โดยเขียวอ่อนๆสิแหละ
อ๋อจั่งซั้นติอืมมันสิเข้ากันอยู่บ่กับเรือนเจ้าบัด
จังว่าก็บ่เข้าแหละบ่จะเข้า
<laughs> บ่อยากเข้าแล้วแม่นบ่มันก็เข้าเบิดทุกสีหั้นแหละแต่มันสิออกมาแบบว่ามีสีมีสันสว่างไสวบ่เท่านั้นแหละ
โดย
ทางเข้านะเข้าแน่นอน คนซื้อมาเข้าแล้วก็ทามันก็เข้าไปเบิดแหละ
แต่ว่า โดยมันก็งามหมดเนาะ
อ่างามเบิด
เท่านั้น
ภาษาผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำนี่เป็นสีโอวัลตินเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ยังแบบว่าให้คำตอบบ่ได้บางทีเพิ่นก็ว่าเออให้ถามช่างเด้อจั่งซี้นะ
โดย โดย
เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวมื้อซื้อสีพู้นล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจั่งสรุปกัน
โดย
ว่าสิเอาสีแบบใด
แต่ผู้คนก็ใช้เสียสีแบบนี้แหละแขบสีสมเด้อเราอะ
โอ
แขบประตูสีสมงามเราอะ
้ อ่าสร้างว่า
อันพวกอันสร้างอันนี้ได้สร้างให้เทือนตัว
อืม
สีสีเขียวอ่อนเลยงามแขบแขบประตูสีสมเราอะ
อืม อืมๆ
งามนะโอ้คักเลยเนาะเราว่าว่านี่
<laughs> ตัวใดก็งามจ้าเฮาแหละตัวใดงามเบิดขอแต่ว่าสีสันมันขึ้น
ทาง ทางในสีสีชมพูงามบ่
อืมข้างในน่ะคือตีประมูลมาแล้วคือสีขาว
งามบ่ บ่
สีสีต่างต่างบ่เอาสีคือสีขาวอ่าแนวใดก็สีขาวข้างใน
เออ เออ
เพราะว่า
พระน้องว่า
มันสว่างกว่า
โดย
อันนี้มันเป็นสีแดงแล้วกะโดเจ้าน่ะ
โดย
สีไหม้เลยเอาสีขาว
เออ
สะอาดสะอ้าง
คันสิเลือกจริงใจเลือกบ่เป็น
อืม
เลือกแต่ผู้ใหญ่ว่าเออต้นงามงามแต่นี่เพิ่นว่าสีหยังก็สีใหม่เอาบ่สีใหม่ช่างสีใหม่งามบ่กะโหลกโอ้งามแม่เราว่ะ
อืม อืมอืมความคิดเห็นของช่างเนาะ
จังโดยจะว่าโอเคนะ
อืมๆจักเพิ่นว่างมื้อใดช่างก็ยังบ่แน่
โดยแล้วแต่เพิ่น
ถ้าเพิ่นยังบ่ว่างก็เอาไว้เพิ่นว่างพู้นแหละ
โดย
เราจึงแบบว่าซื้อมาปุ๊บก็สิได้อันน่ะบอกเพิ่นเฮ็ดเลย
โดย
แต่ว่าสีนี่ต้องไปเบิ่งไปเลือกอีกทีหนึ่งเอาดีใจนำแม่ตู้เอ้ย
โดย
อืมได้สีแล้วบัดนี้
โดย
ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วบัดนี้
โดยสมบูรณ์แบบแล้วบัดนี้
อืม งามแล้วบัดนี้อืมโอ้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 ยลมพัดแทบตู้แตกแล้วเนาะ
งามแล้วบัด โอ้ยหับกัน แต่ทางหลังบ้านก็ยังโค้งอยู่เด้ทางหลังบ้าน
อืมอืมอืม
ขนาดหลาย
เอามีหยังหลายเนาะมื้อนี้ก็คือมาแจ้งข่าวดีเพิ่มเติมอ่า
โดยโดย
เอาจั่งใดทางเฮากลับป้าเด้อมีตู้เด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยขอบคุณขอบใจหลายสบายดี
โดยเนาะ
โดย
อ่ะพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะก็คือถามทางน้องส้มโอก็มักสีเขียวอ่าใบตองกล้วยอ่อนว่าซั่นเนาะทางแม่ย่าก็มักสีเขียวพี่น้องเอ้ยเอาสีสันสิออกมาแบบใดเดี๋ยวค่อยลุ้นกันมื้อเพิ่นพุ่นละทาให้เบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ยทางสร้างเพิ่นมาเฮ็ดมาหยังพุ่นละเนาะ
นั่นแหละ
เอาจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เด้อดูนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังใดก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ทางสนวนเด้อเพื่อมีกำลังใจสู้ต่อ เอาจังใดคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี